สวัสดีนะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ นะครับผม ก็สนใจติดต่อได้ที่นี่นะครับผม วันนี้ผมจะมามาดูนะครับเตาอบแห้งนะครับผมของผมนะครับเป็นขนาดสิบชั้นนะครับผม สิบชั้นนี่จะเป็นขนาดที่พอดีที่สุดแล้วนะครับ ถาด ระหว่างถาดเนี่ยจะโอเคที่สุดแล้ว นะครับผม จะมีสิบชั้นกับหกชั้นนะครับผมเนี่ยครับ แล้วข้างบนเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์พัดลมนะครับเป่าระบายให้มันทั่วกันนะครับผม โอเคนะครับ อ่าเนี่ยมันจะปิด นะครับนี่มีตัวจุดคือตัวนี้ หัวเนี่ยสองหัวนี้ นะครับ ตู้ก็รูปร่างสวยงามครับผม แน่นหนามั่นคง นะครับ ลูกค้าชอบครับสำหรับ สำหรับอบแห้งครับ เหมือนเหมือนแดดนะครับ ชาช่วงไหนหน้าฝนแบบ อุตสาหกรรมบางที่อาจจะไม่อาจจะประสบปัญหาก็ตัวนี้ได้เลยตัวนี้สามารถอบแห้ง ไล่ความชื้นไล่น้ำมัน นะครับ ยืดอายุการใช้งานไม่ใช่ยืดยืดอายุของผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์เราให้ได้นานครับผม นะครับ ก็ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม นะครับไม่แพงครับผมกับคุณภาพขนาดนี้นะครับของเราของเราไม่ต้องมานั่งสับถาดนะครับ ไม่เหมือนกับพวกที่แบบไฟล่างนะครับต้องมานั่งสับถาดนะครับ เราเป็นไฟบนนะครับมาตรฐานนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับหรือว่า ไลน์ก็ Y O Y O Z A K A K นะครับผมหรือถ้าอยากดูให้ชัดเจนกว่านี้ไปดูที่คลิปผมย้อนหลังนะครับเพราะอันนี้ผมแพ็คเตรียมส่งแล้ว ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ